ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่หน้าห้องขายตั๋ว ของน้ำตกตาดกวางสีแล้วนะใช่ไหมเธอ
ใช่ครับ เราขี่มอเตอร์ไซค์มา
ทำไม
20 กว่าโล ใช้เวลาประมาณ
30 กว่าโล
30 กว่าโลใช่ไหม
30กว่าโล
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
เกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงเพราะว่าทางมันไม่ค่อยดีฮะหลุมมันเป็นหลุมเยอะแล้วก็ฝุ่นเยอะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามาก็ให้เอาแมสติดมาด้วย
จริงๆอะเธอเราเข้ามาเราไปนั่งคันอื่นมันนั่งคันไหนก็ได้นะ
มันไม่มีไงมันนั่งอยู่หมดแล้วนั่นน่ะเห็นป่ะ
นู่นไง จะไปรอ เขาไม่ได้ เขาต้องแตะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ อ่ะ นั่งคันนี้ ที่นี่พอ เวลาเราซื้อตั๋วแล้วอะ เราก็ต้องมานั่งรถไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปอีก
เออ
วันนี้ก็ทัวร์เยอะมาก
ก็จะ
จะวุ่นวายนิดหน่อย
การเดินทาง แม้บางครั้งเราอาจจะเตรียมข้อมูลมาพอสมควร แต่เราก็ต้องเตรียมใจกับปัญหาเฉพาะหน้า หรือภาพที่อาจจะไม่ตรงปกนักก็ตาม แต่การพบกับปัญหา ก็จะช่วยให้เรารู้สึกเข้มแข็งขึ้น เราเช่ามอเตอร์ไซค์จากโรงแรมที่พักในหลวงพระบาง หลักฐานที่ใช้ก็คือการยึดพาสปอร์ตของเราเอาไว้ ซึ่งก็โอเค เราก็ถามไปเล่นๆว่า ถ้าตำรวจจับจะทำอย่างไร พนักงานก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม ก็คงหมายถึงไม่มีตำรวจตรวจ ก็จริงนะ ตลอดเวลาในหลวงพระบาง เราไม่เห็นตำรวจเลย จากหลวงพระบางมาที่น้ำตกตาดกวางสี ระยะทาง 30 กิโลเมตร ใช้เวลาขับเกือบชั่วโมง ถนนแคบเป็นหลุม เป็นบ่อ แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก บางช่วงก็เปลี่ยวๆ เหมือนทางในต่างจังหวัดไกลๆของเราเลย คนที่จะขับมอเตอร์ไซค์ต้องอดทนและต้องขับเก่งพอสมควร แต่เมื่อมาถึงสถานีขายบัตร และลานจอดรถ ซึ่งลานกว้างมาก กลับดูเจริญกว่ามาก มีรถไฟฟ้า ซึ่งทุกคนต้องมาซื้อตั๋วและนั่งรถไฟฟ้าเข้าไป ซึ่งรถไฟฟ้าก็มีเยอะมาก เขาคงปรับปรุงเฉพาะตรงที่เก็บเงินเท่านั้น
ขึ้นมาแล้วนี่ก็ไม่
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอีกครับ มันต้องเดินเข้าไปอีก ประมาณเขาบอกประมาณ700 เมตรใช่ไหม เดินเข้าไปที่น้ำตก
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอก ก็จะมีร้านค้า มีร้านขายเสื้อผ้า นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะ
เยอะมาก <laughs> ไม่ได้เยอะธรรมดา
วันที่เรามาเราเสียค่าเข้าชม 60,000 กีบ เวลาเปิดปิดของที่นี่ก็คือ 6 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เห็นก็บอกว่าเวลาที่เหมาะสมสำหรับที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่
ตั๋วเธอ
ก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาว
จำได้พรุ่งนี้ไปตี ไปก่อน
ที่นี่ต้นไม้และน้ำมีความเขียวชอุ่ม
ต้นไม้ใหญ่มาก
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถไปได้ตลอดทั้งปี
ตรงนี้ก็จะเป็นกรง
สามารถเล่นน้ำได้ตลอดเวลา
หมี
บริเวณทางเข้าน้ำตกจะมีศูนย์อนุรักษ์หมี ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมหมี
เนี่ยเดินทางนี้ก็ เห็น
จากการช่วยเหลือจากการค้าสัตว์ป่าในสถานที่ต
หน้าหมีนอนอยู่
เนี่ย
่างๆในประเทศลาว ซึ่งค่าเข้าชมส่วนหนึ่ง
จะดูเนี่ยเหรอ
ก็นำมาอนุรักษ์บำรุงหมี
สีตรงนี้ก็เห็น ตรงนี้มันเป็นกระจกตรงนี้ดีกว่า
เธอจะถ่ายไหม
ศูนย์อนุรักษ์หมีทั้งหมดนี้ จะเป็นหมีที่ยึดมาจากชาวบ้าน
ถ่ายเปิดดู
ที่ไปล่าเพื่อเอามาค้าขายอย่างผิดกฎหมาย หมีแต่ละตัวที่นี่เคยโดนล่า และได้รับบาดเจ็บจากการโดนทำร้ายมามากมาย ซึ่งทางศูนย์ก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดี และให้พวกเขาอยู่ในเขตพื้นที่ที่ปลอดภัย พวกเราสามารถไปชมและถ่ายรูปน้องๆได้ตามอัธยาศัย
ตอนนี้เรา ขึ้นมาถึงน้ำตกชั้นแรกแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆ
ตำนานของน้ำตกมีอยู่ว่ามีชายชราผู้ปราดเปรื่อง ได้ใช้เขาของกวางขุดลงไปยังพื้นดินจนเกิดเป็นแหล่งน้ำขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้มีกวางสีทองมาอาศัยดื่มกินน้ำและอาศัยอยู่ในโพรงถ้ำบริเวณหน้าผาหินปูนของทางน้ำตก
น้ำใสมาก
ส่วนคำว่ากวางสีในภาษาลาวนั้นหมายถึงกวางหนุ่มที่มีเขาเพิ่งเริ่มงอก น้ำตกตาดกวางสีเป็นน้ำตกหินปูนตั้งอยู่บนที่สูงจากระดับน้ำทะเล 560 เมตร ห่างจากตัวเมืองประมาณ 30 กิโลเมตร เกิดจากต้นน้ำหลายสายรวมตัวเป็นน้ำตกสูง 81 เมตร ต้นน้ำเกิดจากธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ที่บ้านน้ำออก จากนั้นกลายเป็นน้ำสีไหลมาจนถึงบ้านท่าแป้นรวมระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร ก่อนจะกลายเป็นน้ำตกตาดกวางสี
น้ำตกกวางสี
และยังไหลเป็นลำธารต่อไปอีกประมาณ
เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่า
4 กิโลเมตร จนไหลลงสู่แม่น้ำโขง
เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบางหรือเกือบจะในลาว จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลอด ทั้งวัน
นี่เรากำลังจะขึ้นไปชั้นที่2 คือข้างบนก็ไม่เล่นเล่นข้างล่าง
เราจะได้ยินเสียงน้ำตกไหลตลอดทาง ทำให้รู้สึกสดชื่น
นู่นไงตรงที่เธอไปถ่ายสะพานนั่นน่ะ
ใช่
คนเยอะมาก จะถ่ายตอนไหนได้ <laughs> สะพาน
บอกว่า อ๋อเธอเขาให้เดินลงสะพานเนี้ย แล้วไป
ตีจะถ่ายใช่ไหมจะได้เดิน
เออแล้วเธอไปยืนบนนู้น เธอไปยืนบนนู้นว่ากระเป๋ามา นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้คือ
พอได้มาเห็นกับตา ก็ต้องยอมรับกับความสวยงาม และสีเขียวมรกตของน้ำ สวยมาก น้ำใสมาก รวมกับเสียงของน้ำที่ไหลฟังดูไพเราะตลอดเวลา ทำให้รู้สึกดีทีเดียว
เธอเดินไปเลย โอ้ น้ำที่นี่จะ สีเขียวมาก
เขียวฟ้าฟ้าเพราะว่ามันเป็น
เนาะ
ภูเขาหินปูน
อืม ก็สวยนะ
สวยฮะ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวส่วนมาก
อืม
ก็จะใช้เวลากับการถ่ายรูปเพื่อเก็บภาพความประทับใจ ว่าครั้งหนึ่งเราสองคนเคยมาเยือน การเดินทางมาน้ำตกนี้ อาจจะมาได้โดยการซื้อทัวร์แบบ one day trip หรือว่าจะเหมารถสองแถวจากตรงร้านโจมาเบเกอรี่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของรถประจำทางต่างๆหรืออาจจะเช่ามอเตอร์ไซค์ถ้าคุณขับแข็งพอ ก็ขับมาเรื่อยๆ แต่ก็ขอเตือนให้ขับแบบระมัดระวังหน่อยนะครับ เดินลงมาก็จะเป็นส่วนของสวนสาธารณะ มีที่นั่งให้พักผ่อนรับประทานอาหารได้ หรือว่าจะเดินเล่นชมพันไม้ป่าแปลกๆก็มีให้ดูนะครับ ถ้าคนที่อยากจะเล่นน้ำตก แนะนำให้ไปเล่นที่ชั้น1และก็ชั้น2เนื่องจากเป็นน้ำตกเตี้ยๆแผ่ระนาบกว้าง และมีแอ่งหินปูนรองรับกว้างแต่ไม่ลึก น้ำที่ตกกระทบโขดหินฟูฟ่อง เมื่อไหลลงข้างล่างจะเห็นเป็นสีเขียวมรกตงดงามเกินบรรยาย แม้ว่าวันที่เราไป เราตั้งใจที่จะไปเล่นน้ำตก แต่เราก็ไม่ได้เล่น เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ความสวยงามของน้ำตกตาดกวางสี แห่งหลวงพระบาง ก็จะอยู่ในความทรงจำของเราเสมอ เราเดินทางกลับพร้อมกับภาพการเดินทางมาที่นี่ด้วยความตั้งใจของเรา แม้เส้นทางจะขรุขระ เหนื่อยและร้อนก็ตาม และทางขากลับเราก็ได้แวะร้านไอศครีมนมควายเหมือนกัน ราคาอาจจะสูงไปนิด แต่ก็โอเค คงได้แต่พูดว่าขอบใจหลาย สบายดีหลวงพระบาง